อ้อวุีอรนี่แล้เขาว่าคินีอะเขาว่าอันนี้ตัวแก่แวออกนอกจากอะไรเพิ่งออกนอกขิงบางอนไงไผมาไกถึกิน ให้เราบริสุทธิ์บริสุทธิ์มาตื่นขบคื้งซื้อเสียวอ้นนิมนต์ขิงพังงังหน่อยนะเป็นนางคันคว้บพ้นมาเอิ้ญมาบักที่เราลูกเมียบ่มีย้อนจะขี่ไผ่ชีมาเฮ้ยเราไปตะกินนอนมาเกือบขี่เท้าเมาอยู่ใต้ตารางโอ้เสียงดีเลยเพื่อนเนี่ยคนมืดบ้านนี่เฮาเว้านว เดีบ่อเลลี่เหียวกระซังกระซังกระซังชีวิตเกิดมาภาษาของคนห้าห้าขอจูบเด้อแก้มนางบ่สมแก้มนางเด้อขี้เมาเอ้ยโอ้ตอนเสียงในชุดหอยตอนลงเสียงีนขักอะไรเดี๋ยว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 เช้าอนเราไปชุดเล่ามาโอ้ตัวอันถามมึงดูมันแม่นี้บตะกี้ว่า บ่เยยบกับปุ่นเยบยังนะแม่รีบเอาเงินแลเลยแยับไผเนาะบ่เยบกับปุ่นยุยยุยใช่ก่อนว่าเยยบกระดาษกับปุ่นกระเจ้านะนะจื่อวะปุ่นบ้านวันที่กูทังเลยเลเงินจองปัญหาแล้วมีกาเลียหนึ่งเลยจังไหนจไ่เยยบกับปุ่นเจ้าบเห็นบไปที่ไปที่นีนาหนม แล้วมันเยอะคปุนคูตีอุ <t <t rồi, ้ยตีค uh> ูังเลยโดโอ้ไปเลยอุ้ยเลยตีคทังเลยบ่ได้มาเดาีย้วกบมไเด้ชียร์ใหแล้วบ่ฉันค่ากับันบอกนาเด็าเาียร์ที่บ้านนะขัดคสุที่บ้านก็หายโอนั่นตูังมันได้ให้เดียแครดูไปก่อนจักแคโอ้ยคบริยัคพูเนี่ยนะคุบย มีบางคนที่แบบได้อมีแต่ว่าสีดอกเพลงเพลงยิ่งเปลี่ยนเพลงไม่ดูเพลงแม่บอกลิงสาวแม่บอกลิงสาวคอยบอกกบไพดื้อเห็นสาวมาอายกะพาวนี้คอยฮาลีคอนคอยละพายหาเส้นจีเหลา ิีร้านเขาเขาเบาน้ำเลยเขาด่าก่อเหเอเอเอตุเชยเชยอาปวดเอาเลยตัวอข่อที่ทานโอ้ไม่หยิบละย่างไปใส่ <c oughs> คนเอื่นใส่วบักที่ทานเขาเห็นหน้าอายก็ลำคานเอิ่นมืดบ้านตัวอข่อก็เลย เดิกดเดิ๊ดื่นเดือนนอนกลางคืนคิงบ้างบรร่ได้รับตาย oh, oh, oh. ่างมาอายสิไปห้าห้าทั้งเสียงมาเฮามาสนั่นเอ้ยโอ้ oh, ตัวสุดยอดเลยพีน่น้องเอ้ยอันนี้แม่นหนุ่มค oh, ิงบางหงาง,ง,างหน่อยลูกวุวรอพอบัวรวยชื่อในชื่อคิงบางเหรเนี่ยน้องบ้างบ้นนาโอ้บ้านนาคิงบางหางหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโต,ตหน่อยได้ มาคำขด้วานจับพัวนีคืออะเออเป็นหน่ากับ่อกันกับเสี่ยวคนพี่น้องเลยก็เลยมาห้องเพลงสองผลงานเพลงให้เสี่ยวคนนงบอกพ่เ่ต่อเสี่ยวาเสี่ยวชบอกไกลมากลลวบางเอินมาพอเสี่ยวก็เลยห้องเพลงกับเสี่ยวพังเอาไม่ใช่จ้ะมาที่บ้านมาแต่เชีงบานเข้าไปส่งให้ลูกอยู่บ้านทุเรียน

แม่นบอกนนะครับตอนขมามาเมื่อกี้เรากินน้ำเฮาเขาบ่วอาน้ำเลยบางอยู่เฉยๆโสดบ่เรียนไงยังโสดบ่โอ้ยลูกเมียจะไปสิบเอ้นอนมาเกือบพี่เทาเมาอยู่ใต้กระลาคือว่ายังโสดคนมุอบ่ามีแม่เห่าบ่บอกน้ำเปียนใครสิแลเลียวจะว่าจะไง

ตายเลยบองายบองยาใหมกินขีบางยังเงีบางตายเตอกูจจแต่แล้วขีกูคืนใจข้ัพกธได้เฮ้ยบเดียวผ้าเชียวมืเฮือนบ่ผลได้เฮิ่นผลปีน้องไงผลเฮิ่นผลแนมเบนลดจอดอยู่ตลางนอันนี้บ่แม่เฮิ่นผคันว่าผ้าโมเมือเฮือนกัดสิเมื่อน้ำอยู่ไม่ยังชูกินเชียวหักเชียวแกลิได้นเอาบริโภคกออแคนะแต่ว่าเชียวหักแงกลิ พยยามกันตอนตอนันมึงต <te ั้งใหม่ได้หยลกูไปดีว่าลูมึงมาเสียอยู่เอามูไปซอกถ้าตอนดผู้ชิงมันบ่มีเลเนาะมีแต่ต้นหางและนังกแม่เลนใหม่แล้วเอคนเฮาดต่ใหม่ยนอยตัวเนาะอใหญ่ยังอันอใหญ่อันอยใหญ่ปึอเอาอ้เจ้าก็มอนั่ยไปไปไหนไปเนาะมาหวาง วางเป็นอะไรวางเป็นอะไบอขิงบ้างบุรโลพอไปรู้อ๋อวางนั่นมาวางนั่นเชี่ยวเข้าเลยไม่นไม่ายวางไหนเชี่ยวเข้าเลยบ้านนี้โต้ในีเป็นน่องอันจับเงินแหลนนั่นโต้ใหญ่นขิงบ้างเลยเห็นบ้ปะขิงบ้างเจ้าเป็นน้องคอยได้บ้านนี่คอยเป็นเชี่ยวอ่ะเจ้าได้เจ้าไปหาเงินห้าคำรวยจะให้ช่วยจ้าเถื่อไปหาเงินให้ตลอดปลอดภัยอ๋อเดี๋ยวเแต่ว่าเจ้าเป็นเชี่ยวกันบ่กัมอเนย Một... Ăn... nè chiêu nó hài đấy bạn này, yeah, đây này chiêu à, chơi nó... Mà... ơn... à, đấy bạn này nanan bảo coi chơi chơi ai chơi ai chơi mình bảo coi à, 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 chơi là chơi là chơi ai chơi mình bảo coi chơi là chơi là chơi ai chơi mình bảo coi là chơi là ai chơi oh. à, mình oh. bảo coi chơi ai chơi ai chơi mình mình bảo coi ai mình ai ยังหันกันคืเอเก่าเอ๊เอจะ,อะอ <c oughs> จำผมได้ไหมครับนะ้านาเดือนนั่น, <c oughs> ทนไทยไทยมาว้าโอ้ลาวเอาคอยเป็นคนเลามาว้าลาวก็หีกลัวกระตรัดกระตัด อายเป็นนคลืมตัวยังยังลืมตัวอยู่เลขายงอขายควายจากเจ้าไปบางกอกถึงบางไปซ้ำซ้ำวันขนาดดอกมาเต็งงอเมื่อก่อนในวัานไทยจ้าเอ้าอันนี้แม่นเสี่ยวเพิ่นมาผอกันพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นคิงบางมาจะบัดน้อยไข่มาผอกับเสี่ยวก็เลยแม่ตีเยื่อเช่นกัแหวมาดาก่ แป่มาทักใต้สบายดีหมูบวกกัน okay, ก็มาฉางชี้ชันหน่อยเหัวเลาะพี่น้องเอ้เลยหัวเลยเบี้ยเจ็ดล่างเสียวมาหักต่อนกินบางข้างหน่อยตัวจริงเชิงจริงพี่น้องเอ้ยอโอเคพี่น้องสั่งแล้วินนี่ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยคนมาสฉางชี้ชันใหน่อยก็เลยหัวเสีบาหวานเพราะเราเป็นกรจัด เเป็นยาดีก <Yeah well, S 1> oh. ็พอคณได้เ <Stevens> ด <Chop in ful> oh, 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 oh. ็กก็พอมาถึงบาวะดเป็นหมอยาอลอเนมอญ่กี่เป็นอกเป็นมอมญเาว่าติดไหมโอมันออกขอนีโอ้กระพอันนี้กระพอเข้าหรอพร้กอย่างนี่ทำเท่าอ่ะยาปทานาได้ มันเป็นมาเนอะโบ้รมันเป็นมอย้ากระเพาะดีกระเพาะกาเลยมอย้ากเพาะอะโอเคพี่น้องสหรับขึ้นนี่ารับปลาป่ปากชั้มพี่น้องกดไหลกดแสบเว้ยเนี่ทางนุ่มขิ้บางทั้งหน่อยชมชื่อนะน้องใช่เอาเอาตำลอยเน่ยฟังเนีเป็นบ่เอาจนสุดกอดมาเด็ดตางไว้ตางไว้เกอยเกอนโอ้ยชะล้ม แมนเมนเมนโอ้ยสามขี้บ้างบ่เป็นแล้วโอ้ยลาลอ,อยเอ้ยเจียงขอเนี่บ่ได้เสียนนางลาข้อเกียนไม่พึ่งเสียนใดและขออ,อ้ายเนี่ยเสียนบ่เป็นอะไรละคนงามน้องเอ,อ้อะไรละคนงามน้องเอ้ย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  ลำนบ่ปเป็นแล้ว่าินแทเาโอ้ยลาดอยเอ้ยแนวใด้ให้น้องว่าน้องลาอหลับพาพาน้องเม็นหลับใส่ปลาไผ่ใหม่น้องไอหลับแทนอลิใดละคนงามน้องลาครึกครึกครึกโอ้ตัอย่าไปอย่าไปว่าทองเข้าไข่เข้ากินงัว้เจ้าใดอักเกยอักเกยอักเกยโอ้ขักเนาะ กิ้บ้านรูอกผมรวยเธอมากพ่อได้ส่่งชี้ฉันพ่อได้มีหอยหยิมเนาะหิเนี่ยกันบอกลแต่เก่าเขาก็นั่งพูดกันบอกได้ยิมเลยว่าบัเทมากเลยส่่งชี้ฉันไนมีหอยิบแล้วบอกเอาบอกเขาตายก็อย่าแต่ว่าห้าแต่มาห่างใม่ไม่พ่อได้โอ้เอาวะมกินไรเหล่าครับรอจรไนั่นไปติตามไปตามกูใหม่ไปตังใจหมโดดนิดอย่างดี กบอะไรี่ติ ah, uh, ๊กบอะไรจนเขาเออเอาไปยังว่าไปใส่ยางดีเลยต่อไม่เสียวเเสียวเบิ้งเบงูเบิ้งหามึงอ้าวฟังลำไปขักเต๋อพี่น่อยเอ้นี้แม่นมือมีงงยังเอาเด้อนมขิงบางง้างหน่อยประวัติวามนเป็นมากกันแม่นเคยเห็นยบ จาดกรปุกเจ้ากรแม่เลยพี่น้องให้บุญบาทเนาตะกี้วเหียียบเหยียบจานกระปุนบ่ช้มพาในเหยียบจานกระปุลนยู่ใสบอบเอาเอาใจกระเจ้าเลยติข่ายกรปุลนะใจเลยติใจเราได้เป็นพิการเอาคือว่า มอเเิ่นเหยียบมจองเป็นว่าคิงบานี่บอเป็นยังดอกเข้าับพิชชอบเลยเด้ได้คิงบางได้ออกไะฮับพิชชอบกัเจ้าเลยตีคือว่าใส่ค่ากระปุนกับเจ้าเงินสองพันหยานยังคับ้หง่วยนังมนึ่งมันบอกบอกเงินสองพันหากับมงหน่งบอกงพั2ห0านากเรนหนึ่งเออให้ค่ากระปุไปจ่อยบาเ้อคิงบาแนไปโอ้ให้ค่ากระปุ้ลเหยียบกระปุนกับเจ้าว่าซัน เอาเงินหนึ่งก็จอาซองคนหาคำนั้นลิกาเรียนหนึ่งอันนี้แหละพี่น้องเอ้ฮะซับนี่แหละพี่น้องเอ้นน